สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 12 และพรุ่งนี้ที่ Art by Yui House นะคะ ก็จะมีงาน Business Matching Super Deal เกิดขึ้นที่นี่นะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยนะคะ มี ดนตรีสดมาเล่นด้วย สบายสบายชิลๆนะคะ <laughs> ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดมาเขาใหญ่ก็แวะมาที่นี่ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
นิดนึงครับพรุ่งนี้มีอะไรเอ่ย
พรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องของวิชาการนะคะในสำหรับคนที่ กำลังมองหาและต้องการขยายธุรกิจตัวเองนะคะ ที่นี่ก็จัดกิจกรรม Matching Super Deal เกิดขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้ ผู้เจ้าของธุรกิจหลาย ๆ คนนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมค่ะ ได้มาเจอเพื่อนใหม่ แล้วก็มาเจอนักธุรกิจที่เหมือนกันนะคะ เพื่อส่งเสริมกันและกันค่ะ ก็สามารถจองผ่าน Agoda ได้นะคะ Art by Yui House ค่ะ สามารถเข้ามาพักที่นี่ได้ รวมไปถึงชื่นชมงานศิลปะ แล้วก็สามารถเดินเข้ามาที่ตึก Academy ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็โชว์งานศิลปะของยุ้ยผสมผสานไปกับมีห้องสตูอัดเพลงด้วยค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ บ๊ายบาย